ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำโจทย์ข้อนี้กันบ้างนะคะ ข้อนี้คือการแก้สมการพหุนามนะคะ ซึ่งมีพหุนามนี้มีดีกรีเท่ากับสามนั่นเอง ขั้นที่หนึ่งค่ะ เราจะต้องพิจารณา ตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ นะคะ นี่อีก ค่าคงที่ที่อยู่ด้านหลังสุดนะคะ พิจารณาตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ก็มีอะไรบ้างล่ะที่หาร ยี่สิบสี่ ลงตัว ก็ได้แก่บวกลบหนึ่ง บวกลบสอง บวกลบสี่ บวกลบหก บวกลบสิบสอง และบวกลบยี่สิบสี่ อ่ะ เรามาลองเช็คว่าเราคิดออกมาครบไหมนะคะ หนึ่งคูณยี่สิบสี่ ได้ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสอง ได้ยี่สิบสี่ สี่คูณหก ได้ยี่สิบสี่ อ่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นลักษณะเนี้ยที่ว่ามันมีเลขตรงกลางคือเลขห้า ซึ่งเราไม่รู้ว่าห้าคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ แสดงว่าเรา เราคิดออกมาครบทุกคู่แล้วนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็ต้องเลือกนะคะ เลือกตัวเลขทั้งหมดเนี้ย ใน ใน ในเนี้ยทั้งหมดเนี้ย มาสักหนึ่งตัวที่หารพหุนามนี้ลงตัว การที่หารพหุนามนั้นลงตัวแสดงว่ามีเศษเป็นศูนย์นั่นเอง ในที่นี้นะคะ ขออนุญาตเลือก c เท่ากับลบสอง เลือก c เท่ากับลบสองนะคะ ซึ่งลบสองอยู่ในนี้ใช่ไหม โอเค แล้วขั้นต่อมานะคะ เราสามารถทำได้สองวิธี คือจะใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือก็ได้ โดยการที่เอาเลขลบสองแทนใน x ก็จะได้เศษ หรือเราจะใช้วิธีการหารสังเคราะห์ก็ได้ ในที่นี้ขอใช้วิธีการหารสังเคราะห์นะคะ ดังนี้ เอาลบสองตั้ง โอเค วิธีการเขียนคือเราจะทำการเขียนสัมประสิทธิ์ใช่ไหมคะ อันดับแรกเราต้องดูก่อนนะว่ามันเรียงอันดับหรือยัง กำลังสาม กำลังสอง กำลังหนึ่ง กำลังศูนย์ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าเรียงแล้ว เราก็เอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรเนี่ยมาเขียนก็จะมีเลข หนึ่ง เก้า ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะคะ ขั้นที่หนึ่งทำยังไง เราจะต้องทำการดึงเลขหนึ่งลงมาตรงๆ หลังจากนั้นเอาเลขหนึ่งคูณลบสองได้ลบสอง เอามาบวกกันค่ะ เก้าบวกลบสองได้เจ็ด เหมือนเดิมค่ะ เอาเจ็ดคูณลบสองได้ลบสิบสี่ ลบสิบสี่กับยี่สิบหกบวกกันได้สิบสองแล้วทำไงต่อคะ เอาสิบสองคูณอะไร เอาสิบสองคูณลบสองได้ลบยี่สิบสี่ บวกกันได้ศูนย์ อ่า อันนี้คือเศษค่ะ การที่เราเอาเลขลบสองมาทำการหารแล้วมีเศษเป็นศูนย์แสดงว่าหารลงตัวใช่ไหมคะ การที่มันหารลงตัวแสดงว่ามันเป็นตัวประกอบนั่นเอง หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะได้เป็น x กำลังสามบวก เก้า x กำลังสองบวก ยี่สิบหก x บวก ยี่สิบสี่ แยกตัวประกอบออกมาก็จะได้เป็น x ลบกันกับลบสองนะคะ x ลบสี่เนาะ x ลบลบสอง คูณกันกับผลหาร ผลหารคือตรงนี้ค่ะ ตอนแรกมันเป็น x กำลังสาม พอหารหนึ่งครั้ง ดีกรีมันลดลงก็เป็น หนึ่ง x กำลังสอง หรือบางคนไม่เขียนเลขหนึ่งก็ได้นะคะ หนึ่ง x กำลังสอง บวก เจ็ด x แล้วก็บวก สิบสอง โอเค เรียบร้อยค่ะ แต่ทีนี้ค่ะ อันเนี้ยวงเล็บด้านหลังเนี่ยผลหารตรงเนี้ยค่ะ ดีกรีมันยังเป็นดีกรีสองอยู่ เราต้องมาพิจารณาว่ามันสามารถลดดีกรีได้อีกหรือเปล่านะ ลองดูซิ ถ้าปกติเนาะ มันก็จะเป็นอะไรเอ่ยที่คูณกันได้สิบสอง บวกกันได้เจ็ด ก็คือสี่กับสามใช่ไหมคะ ก็เป็น x บวกสี่ คูณกับ x บวกสาม อ่ะ คิดสิว่ามันได้ตรงนี้จริงหรือเปล่านะคะ อ่า x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณสามได้ สาม x สี่คูณ x ได้ สี่ x สาม x กับ สี่ x บวกกันเป็น เจ็ด x สี่คูณสามเป็น สิบสอง ถูกต้องนะคะ เราจะทำการแยกตัวประกอบได้ดังนี้ แต่ทีนี้ค่ะ เราจำได้ไหมว่าพหุนามค่ะ มันมีค่าเท่ากับศูนย์เนาะ นั่นหมายความว่า x บวกสอง คูณกันกับ x บวกสี่ คูณกันกับ x บวกสาม จะเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็จะต้องแยกออกมาเป็น ไอ้สามวงเล็บเนี้ยมันคูณกันแล้วได้ศูนย์ แสดงว่า x บวกสองอ่ะอาจจะเท่ากับศูนย์หรือ x บวกสี่เท่ากับศูนย์หรือ x บวกสาม เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ เป็นได้สามแบบเลย เราก็แก้สมการค่ะทีละอัน x บวกสองเท่ากับศูนย์ ต้องการแค่ x ก็ย้ายสองไปลบก็จะเป็น x เท่ากับลบสอง อันนี้ x เท่ากับลบสี่ และสุดท้าย x เท่ากับลบสามใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะต้องเอาค่าที่ได้ตรงนี้ไปแทนค่าในสมการเนาะ เพื่อดูว่าคำตอบเป็นจริงไหม เหมือนเป็นการตรวจคำตอบอะค่ะ แล้วเราก็ถึงจะตอบได้ว่า x อะเท่ากับเซตของลบสอง ลบสี่แล้วก็ลบสามนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ ลองไปทำดูถ้าสมมติว่าติดขัดตรงไหนหรือยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะคะ โอเคค่ะ